เมียเจ้าพ่อตอนที่34กายและก้านตอนนี้รู้ว่าโตมีความสุข อยู่กับ ใต้ศูนย์แล้วก็ดีใจมาก อย่างน้อยๆพวกเขาก็มีส่วนช่วยให้โต แต่แล้วโตก็โทรมาร้องไห้ ร้องไห้เป็นการใหญ่ทำให้พวกเขาต้องไปหาโตที่บ้าน มันเป็นปัญหาที่พวกเขาคิดไม่ถึงว่าในศูนย์ กับมีใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งโตเพิ่งรู้ว่าไตศูนย์ ได้เลี้ยงเด็กไว้หลายคน ถึงตัวเขาเองจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟน แต่ไตศูนย์ก็ยังมีคนอื่น โตเสียใจมาก กายเห็นว่าเรื่องนี้คงยอมไม่ได้และไม่ควรยอมไตศูนย์ควรมีโตคนเดียว จึงออกอุบายให้โตไปทำงานที่ผับเหมือนเดิม และอัพรูปลงรัวๆพยายามโพสต์ตัวเอง ตอนอยู่ที่ร้านให้มากที่สุด ทำตัวให้เป็นสุข และมีความสุขกับสิ่งที่เป็น ซึ่งโตเอง ก็ทำไม่ได้ มันไม่ง่ายเลยที่จะทำแบบนั้น พี่โตต้องทำให้ได้นะครับพี่ต้องทำให้ในใจศูนย์นั่น เสียดายพี่ให้ได้ แต่เขาก็ยังเป็นแฟนพี่อยู่นี่ ใช่ครับ เขาเป็นแฟนพี่แต่พี่ก็ต้องทำให้เขาเสียดายพี่ให้ได้ พยายามอัพรูปลงบ่อยๆนะครับตอนอยู่ที่ร้าน คุยกับลูกค้าแบบสนิทสนมได้ยิ่งดีและขอถ่ายรูปเขา เอาแบบแนบชิดเลยนะครับ ดูซิว่าเขาจะทนได้ไหม ผมว่าไม่นานเขาต้องมาหาพี่แน่ แต่พี่ไม่อยากทำอย่างนั้นพี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบพี่ก็ต้องทำนะครับ ผมรู้ว่าเขารักพี่แต่เขาก็มักมาก พี่จะยอมหรอครับ หรือว่าพี่ จะไม่สู้ครับ คือพี่คงเสียเขาไปไม่ได้พี่ทำใจไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ถ้างั้นพี่โตก็ต้องทำตามอย่างที่ผมบอกนะครับ ทำให้เขารักพี่มากๆผมรู้ครับว่าเขารักพี่แต่มันยังไม่มากพอพี่ต้องทำให้เขารักพี่มากกว่านี้ และทำให้เขาเป็นฝ่ายอยากมาหาพี่เอง พี่อย่าโทรไปหาเขาอีกนะครับ ผมรู้ว่าพี่อยากคุยอยากเจอกับเขาแต่พี่ต้องห้ามใจเอาไว้ ถึงยังไงพี่ก็ยังคงเป็นแฟนเขาอยู่แล้วเขาก็ยกย่อง เขาไปไหนไม่รอดหรอกครับ ถ้าหากเขาจะไปจริงๆก็ควรปล่อยเขาไป กายรู้สึกว่าจะจริงจังกับงานนี้มาก การเองแทบไม่เชื่อเลย นี่ น้องกาย แนะนำพี่โตไปอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดหมอนั่น มันทิ้งพี่โตไปล่ะ ทิ้งไปก็หาใหม่สิครับก็ไม่เห็นจะยากเลย ขออย่างเดียวอย่าให้มาวุ่นวายก็พอ เฮ้อ เอางั้นเหรอน้องกาย พี่ว่ามันแปลกๆอยู่นะ ถ้าเกิดหมอนั่น ถึงจะเลิกลาไปแต่ก็ยังหวงก้างอยู่แล้วพี่โตจะทำไง ไม่มีทางหรอกครับคนอย่างไตศูนย์น่ะ ถ้าเกิดบอกว่าพี่โตเป็นแฟนคงไม่ทิ้งพี่โตไปง่ายๆหรอก โตตกลงทำตามคำแนะนำของกาย แต่งตัวค่อนข้างจะวาบหวิวเซ็กซี่หน่อยๆ ใส่เสื้อเชิ้ตแต่ค่อนข้างที่จะบาง พับแขนเสื้อขึ้น กระดุมปลดออกถึง3 เม็ด ทำให้ ผิวขาวๆนวลๆโผล่ออกมา ขยันอัพรูป ทุกชั่วโมงด้วยซ้ำ จากเพจที่โปรโมทร้าน เมื่อไตรศูนย์เห็นก็หนุกหงุดหงิด อะไรกันเนี่ยแทนที่จะอยู่บ้านไปทำอะไรที่ผับ เขาพูดด้วยอารมณ์หงุดหงิดมือหนึ่งก็กอดเด็กหนุ่มน่ารัก ที่นอนอยู่บนเตียงเคียงคู่กันทำไมเหรอครับ แฟนฉันอะ แฟนคุณไตรศูนย์เหรอครับ แต่งตัวซะน่ารักขนาดนี้เซ็กซี่ชะมัดเลย คุณไตรศูนย์คงจะ อ้าวแล้วจะไปไหนล่ะครับ ฉันจะกลับแล้ว ก็ไหนคุณบอกว่าจะอยู่ที่นี่กับผมไงครับ ผมจะช่วยปฏิบัติคุณให้คุณหายเหนื่อยนะครับ ไม่ต้องแล้วฉันต้องไปดูแฟนก่อน แล้วฉันจะมาหาใหม่เงินนี่เอาไว้ใช้ ไตรศูนย์พูดพร้อมกับ รีบออกมาจากบ้านหลังนั้น เขามาที่ผับและเห็นว่าโต กำลังพูดคุยกับลูกค้าด้วยอารมณ์หึงหวง จึงดึงแขนของโตออกมา โตรู้สึกเจ็บมากที่แขนเขาถูกบีบอย่างแรง ทำอะไรเนี่ยปล่อยนะครับผมเจ็บ เจ็บเหรอ สีหน้าของไตรศูนย์ดูน่ากลัวชะมัดมันเหมือนกับตอนแรกที่เขาพบกัน ตายแล้วไตรศูนย์ทำไมต้องโกรธขนาดนี้ เขาเพิ่งจะทำตามน้องกายอัพรูปไปแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นไตรศูนย์ก็มาถึงที่นี่เลย ทำไมถึงมาทำงาน บอกแล้วใช่ไหมว่าให้อยู่บ้านไม่ชอบหรือไงอยู่เฉยๆก็แค่มาดูหน่อย มาช่วยดูต้อนรับลูกค้าก็เท่านั้นแหละ ทำไมต้องโมโหด้วยอ่ะ ก็มันอยู่บ้านแล้วมันเบื่อ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันก็มันเหงานี่ โตพูดพร้อมกับกอดเขาอ่อนๆซบหน้าลงบนอก ทำให้ไตรศูนย์ที่มีอารมณ์โกรธ รู้สึกเบาบางลง เหงาเหรออยู่บ้าน ฉันติดงานก็รู้ กลิ่นน้ำหอมของคนอื่นที่ติดตัวของไตรศูนย์มานั้นมันทำให้โตรู้ว่า ไม่ได้ติดงานซะหน่อยติดอย่างอื่นต่างหากแต่เขาก็พูดไม่ได้ เขาผลักออกทันที รู้สึกรังเกียจกลิ่นหอมกลิ่นนั้น แต่ไตรศูนย์ก็รั้งเอาไว้ กลับบ้านกันเถอะนะ ที่หลังอย่ามาอีก ฉันไม่ชอบให้ใครมอง มองอะไรก็มองเรานั่นแหละ ปะกลับบ้าน ไต้ศูนย์พาโตกลับบ้าน จากนั้นก็ถึงบ้านเข้ามาในห้องนอนเขาจะกอดโตและหอมแก้ม โตก็เบิร์หน้าหนี เหม็นเหม็นน้ำหอม เหม็นเหรอเหม็นตรงไหนกัน ใต้ศูนย์ก้มดม เสื้อของตัวเองมันกลิ่นน้ำหอมที่ติดมาน่าจะเป็นเด็กของเขาทำให้เขารู้สึกว่า โตคงรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนมาก่อนหน้านี้ เขาจึงรีบไปอาบน้ำซะก่อนออกมาก็เห็นว่าโตหลับไปแล้ว ขอโทษนะ ใต้ศูนย์เอ่ยขึ้นเบาๆที่ข้างหูรู้แหละว่าอีกคนยังไม่หลับ โตหันมาจ้องหน้าของเขา ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษที่ไม่มีเวลาให้ ขอโทษจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเราเลิกกันไหม เมื่อเจอคำถามนี้ ทำให้ไตรศูนย์ รู้สึก โมโหมากเขาลุกขึ้นนั่งและดึงร่างของโตนั่งประจันหน้ากับเขาอีกด้วย ไม่เลิก ไม่เลิกเหรอทำไมถึงไม่เลิกล่ะในเมื่อมีคนอื่น ฉันไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร เลิกกันเถอะไม่ บอกให้เลิกไงไม่ ทั้งสองเถียงกันและแล้ว ไต้ศูนย์ก็ดึงร่างของโตเข้ามากอดจนแน่น ไม่เลิกนะคนดีของพี่พี่ไม่เลิกอย่าทำอย่างนี้กับพี่เลยพี่ทนไม่ได้ ก็นายมีคนอื่น นายไปนอนกับคนอื่นฉันรู้ รู้ได้ยังไงใครบอก ก็ฉันมีเซนส์นะสิ รู้ว่ามีแฟนนอกใจ คือขอโทษนะ ต่อไปจะไม่ทำอย่างนี้อีกจะไปเลิกทุกคนเลย ดีไหม โตไม่เชื่อคำที่ไตรศูนย์พูด ใช่ไตรศูนย์ไม่คิดจะทำอย่างนั้น โตร้องไห้ ร้องไห้หนักมาก ทำให้ไตรศูนย์ จิตใจอ่อนยวบยาบไปหมด ประคองร่างล้มตัวลงนอนอย่าร้องเลยอย่าร้องนะรักจะตายอยู่แล้ว ภายในใจของโตก็คิดว่าไตรศูนย์ ปากเขาบอกว่ารักจะตาย แต่ไม่มีทางหรอกที่เขาจะเลิกกับเด็กในสังกัดของเขา ที่มีหลายคนในเช้าวันต่อมาไตรศูนย์ก็ออกไปทำงานเหมือนทุกวัน โตแอบตามไป แล้วโตก็รู้แล้วว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร เป็นผู้ช่วยของเขานั่นเอง และกำลังอีออกันอยู่ในห้องทำงาน โตโมโหมาก ไต้ศูนย์รีบให้น้องยาเคลื่อเด็กของเขาออกไปจากห้อง และรีบเข้ามา เอาอกเอาใจโต มาได้ยังไงที่รักที่รักเหรอที่รักเหรอ เขาจับตัวของไตศูนย์พร้อมกับตีเข่า จากนั้นก็ต่อยแล้วก็ชกไปที่ลำตัว ไต้ศูนย์ได้แต่ปัดป้องโดนทั้งหมัดทั้งเข่าอ้วมอรไทยโอ้ยเจ็บไปหมดแล้วพอแล้วจ้าพอแล้วจ้าเมียจ๋ากลัวแล้วจ้า ทีนี้จะจำไหมทำถึงขั้นนี้เลยเหรอที่ทำงานก็ไม่เว้นใช่ไหม ใต้ศูนย์ถึกดุงหู จนมานั่งที่โซฟาเหมือนกันกว่าจะปล่อยไต้ศูนย์นี่ถึงกับ พูดไม่ออกเจ็บไปหมด ดีที่ว่าโตทำลายเขาแค่ลำตัวเท่านั้นไม่ลามไปถึงใบหน้า ไม่งั้นเขาต้องอายลูกน้องแน่แค่นี้ลูกน้องก็น่าจะพอเดาออกว่าข้างในเกิดอะไรขึ้น ฮึอย่าให้เจออีกนะถ้าจับได้คาหนังคาเขาเนี่ย พ่อจะเจือนให้หมดเลยไม่ให้เหลือแม้แต่ตั้งตอ ใต้สูตรโอบประคองเมียรักกลัวว่าจะโกรธไปมากกว่านี้ รับปากสิว่าจะไม่ทำอีก บอกให้รับปากไม่ใช่อือ จ้า บอกให้รับปากไม่ใช่จ้า ครับผมต่อไปนี้สัญญาว่าจะ ทำอีกอะไรนะไม่ทำแล้วจ้า ดีมาก ถ้ารู้แล้วก็เราเลิกกัน ไม่ได้นะพี่ไม่ยอม ใต้ศูนย์ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนมากๆแต่ ไม่รู้ยังไงชีวิตนี้เขาขาดโตไม่ได้ เอาละถ้างั้นก็ทำงานไปเถอะ เจ็บระบมไปหมดแล้ว ไม่คิดจะดูหน่อยเหรอ โตคิดอยู่แล้วแหละว่าต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาเลยพกยาแก้ฟกช้ำมา ปลดเสื้อของ ใต้ศูนย์พร้อมกับ ค่อยๆทายาให้อย่างเบามือ ใต้ศูนย์ก็รู้สึก กระอักกระอ่วนมีความต้องการเกิดขึ้น ขณะที่โตกำลังก้มเข้ามาใกล้เขาก็จึงใช้จมูกซุกไซไปตามลำคอ โตเงยหน้ามอง ทำไรเนี่ย เปล่าเมียตัวหอมจัง ไม่ต้องมาพูดเลย ยังไม่หายโกรธ จ้า เขายิ้มพร้อมกับหอมแก้มอีกครั้ง โตเองก็พยายามฝืนยิ้มเอาไว้เช่นกัน ยอมรับเลยว่าหนักมือหนักเท้าไปหน่อย รอยฟกช้ำนั่นมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร เสร็จแล้ว เจ็บมากหรือเปล่า ก็เจ็บ เมียมือหนักจัง ที่หลังจะทำอีกนะจ๊ะ เจ็บ เจ็บแล้วก็จำด้วย แล้วนี่มายังไงไม่ต้องถามว่ามายังไง จ้ะไม่ถามเดี๋ยวจะให้คนไปส่งนะ เขาเปิดประตูออกมาจากด้านนอกพาเมียมาส่งขึ้นรถ พวกแกพาเมียฉันไปส่งให้ถึงบ้าน ครับเจ้านาย พอเดินกลับมาที่ห้องก็เจอน้องยาเข้ามารอเขาในห้อง เป็นไงบ้างครับผมเป็นห่วงคุณแฟนคุณทำอะไรบ้างครับ ไม่มีอะไร เข้ามาทำไมเนี่ยยังไม่ได้สั่ง ก็เมื่อกี้เรา อะไร ฉันบอกแล้วว่าอย่าทำอะไรรุ่มร่ามที่ห้องทำงานก็ไม่เชื่อ ยายิ้มเพราะว่าเขาก็ชอบอ่อย แล้วคนอย่าง แล้วตัดสินใจบอกเลิกกับยาก่อนจะให้เงินก้อนสุดท้าย ยาทั้งเสียใจทั้งดีใจ เขาก็ชอบไต้ศูนย์อยู่ไม่น้อยอีกอย่างไต้ศูนย์ก็มีเงินมากนัก แต่คนน่ากลัวอย่างไต้ศูนย์ควรออกห่างได้ยิ่งดี โตเล่าเรื่องทุกอย่างให้กายฟังกายเองก็แทบไม่อยากเชื่อ ว่าโตจะทำได้ถึงขนาดนี้พี่โตเยี่ยมไปเลยครับ พี่ก็แค่ทำตามความต้องการของตัวเองน่ะ คนอย่างไตรศูนย์น่ะคงอ้อนไม่ได้หรอกมันต้องไม้นี้แหละ เยี่ยมไปเลยครับ ถ้างั้นพี่คงไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม พี่ว่ามันก็คงยังไม่จบง่ายๆหรอก ยังไงก็ขอบใจเรามากนะ ครับ เป็นไงบ้างน้องกาย โอเคเรียบร้อยไม้แข็งครับ โอ้พระเจ้า อย่างนี้เลยพี่ถนัด ทีนี้ล่ะ ก้านยึกยิ้มจินตนาการไปไกลมีแฟนสอง ถ้าอยู่ในกำมือของเขานี่ชีวิตจะไปไหนเสียมีความสุขชนิดอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ผัวเลี้ยงคิดไปต่างๆนานา พี่ก้านเป็นอะไรเนี่ยหัวเราะคนเดียวโอ้ แหม พี่ก็แค่คิดถึงเรื่องราวในอนาคตของพี่เท่านั้นแหละ หรอ พอตกกลางคืนก้านก็ไปนอนรอ ทั้งแรมทั้งมานิดอยู่ในห้องนอน แรมก้าวเข้ามาในห้องส่วนมานิด แรมบอกว่ายังทำงานอยู่ และแล้วไอ้เรื่องที่ตั้งใจจะทำกับไม่ได้ทำ ก้านนั่งร้องไห้เป็นเผาเตาไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ร้องได้ไงอ่ะนายจะไปแล้วอ่ะ ก็แค่ไปทำงานเอง ไปอยู่กับคุณอุมาอาทิตย์หนึ่งไปช่วยงานเขาตามคำสั่งเจ้านาย ไม่ได้ไม่ให้ไปคิดถึง ก็แค่อาทิตย์เดียวเดี๋ยววันหยุดก็จะมาหาไม่เอาไม่เอา ก้าร้องไห้ก็กอดแรมจนแน่น เอาเป็นว่าแรมเองก็ได้แต่ปลอบเบาๆอะไรกันเสียงร้องไปยันข้างนอกเนี่ย ไอ้แรมมึงทำอะไรเมียวะ เปล่า ฉันเปล่าเพียงแต่ฉันบอกว่าฉันจะไปทำงานกับคุณอุมาสักพักหนึ่งไปช่วยงานแล้วก้านก็เป็นอย่างนี้แหละ เหรอ โอ้โหไม่ต้องร้องนะเมียจ๋า มีฉันอยู่ทั้งคนจะกลัวอะไร ไม่จะเอาสองคน ทั้งแรมทั้งมานิดมองหน้ากันแล้วอมยิ้ม และเขาก็จัดหนัก ก้านสักคืนนั้นเลย การเองก็มีความสุข สุขจนล้นเลยทีเดียว ส่วนทางน้องกายนึกอยากดื่มนมถือแก้วนมขึ้นมาบนห้อง เดินผ่านห้องของการเห็นหลังไวๆของมานิดเข้าไปในห้อง จากนั้นไฟก็ปิดลงทำให้เขาอมยิ้มเดินกลับมาที่ห้อง นั่งลงและดื่มนมจนหมด ยิ้มอะไร เปล่าก็แค่มีความสุข เห็นพี่ก้ามีความสุขก็ดีใจ แล้วเราล่ะไม่มีความสุขหรอ มีครับ มี กายพูดแล้วก็ยิ้ม เฮ้อพี่อยากกินนมมั่งจัง นมหมดแล้วครับ ผมดื่มหมดแล้ว ถ้าพี่อยากดื่มผมไม่เอาให้นะครับ กายลุกขึ้นแต่ก็ถูกดึงลอย กลับมาสู่ในอ้อมกอด จากนั้นก็จูบที่ปากของน้องกาย จูบเพื่อดื่มนม ที่เปื้อนอยู่บริเวณริมฝีปาก นานมากกว่าเขาจะผ่าจูบออกไป นี่ไง นมหวานมากเลย พี่ดื่มเสร็จแล้ว ไม่ต้องไปเอาที่ไหนหรอก พี่ลอยอ่ะ บ้าทำอะไรอย่างนี้ครับ ทำอย่างนี้ก็ได้ด้วย ได้สิ เอ๊แต่มันก็มีอีกที่หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าพี่จะกินได้หรือเปล่า กายรีบยกมือ ปิดอกของตัวเองทันที อะไรกันครับ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ เอ ไม่ได้จริงเหรอ ไม่ได้จริงเหรอ ผมไม่เอาครับ ผม จักรจี้นะครับ ไม่เอาครับ ลอยบุกจู่โจมและพยายามดึงเสื้อขึ้น กายพยายามปัดป้องไม่ให้เขาทำโดยง่าย ก็แค่เพิ่มความต้องการให้กับเขา และอีกอย่างหนึ่ง ก็ ไม่ได้อยากจะห้ามเขาจะหน่อย อมยิ้มเมื่อถูกกักตัวเอาไว้ ตอนนี้เขาเหมือนนักโทษ ยอมได้หรือยัง พี่เหนื่อยแล้วนะ ผมก็เหนื่อยครับ ถ้าเหนื่อยแล้วก็คงทำอะไรไม่ได้ใช่ปะ หืม นี่ดูถูกกันเหรอ รอยยิ้ม พร้อมกับขบเบาๆที่ริมฝีปาก ก็เมื่อกี้บอกเหนื่อย มันเหนื่อยเหมือนกันซะที่ไหนล่ะ มันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดู ลอยพูดพร้อมกับจู่โจม กายเองอมยิ้ม คืนนี้ก็เป็นคืนอีกคืนหนึ่งที่เขามีความสุข ขอให้มันมีความสุขอย่างนี้ตลอดไป อย่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาต้องลอย ที่แยกจากกันเลย ในเช้าวันต่อมา กายมาส่งลอย พร้อมกับมานิดเขาไปทำงานกันสองคน ส่วนแรมติดงานอีกที่หนึ่ง ซึ่งกายเองก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน แต่ที่แน่ๆ หลังจากที่ลอยและมานิดไปแล้ว การก็ร้องไห้อย่างหนัก และตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมก้านถึงร้องไห้ แรมกำลังจะไปทำงานกับบุมา เขาเลยปล่อยให้ก้านและ แรมเอ่ยลากัน แรมกอดก้านไว้จนแน่น แน่นมากกายก็ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อยให้เขาขึ้นรถ ต่างคนต่างไม่ยอมปล่อยซึ่งกันและกัน มันทำให้กายที่ยืนมองอยู่ เป็นคนนอกยังรู้สึก สงสารและใจหายยังบอกไม่ถูก รู้สึกเห็นใจมาก นี่ก้านคงรักแรมมาก แล้วมานิดล่ะ จะรักเท่านี้หรือเปล่า ไม่ต้องร้องนะ ไปแค่6 วันเอง แล้วจะโทรมาบ่อยๆ จริงนะ จริง เขาจูบหน้าผากของก้านเบาๆ ก่อนที่จะขึ้นรถไป ก้านเดินหน้าเศร้าๆเข้ามาในบ้าน พี่ก้าน พี่ก้านอย่าร้องครับ เดี๋ยวตาช้ำหมด เดี๋ยวไม่หล่อนะ จริงเหรอครับ เดี๋ยวไม่หล่อจริงๆหรอ ก็ใช่สิครับ เดี๋ยวตอนเย็นพี่มานิกลับมาเห็นตาพี่ช้ำๆ เขาจะไม่มองเอานะ เออ จริงด้วย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมานิดไม่รักพี่ เอ๊ะ นี่ผมก็เห็นว่าพี่ก้านรักพี่แรมจะตายไป แล้วกับพี่มานิดล่ะก็รักทั้งสองคนเลย รักมาก โอ้เป็นไปได้เหรอครับ ก็เป็นไปได้สิ พี่คงขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้หรอกน้องกาย แหม เลือกได้จริงๆ อยู่แล้ว ก้านพูดพร้อมกับอมยิ้ม ภูมิใจในสรีระของตัวเอง แต่พี่ดูซูบๆไปนะ ก็จะไม่ให้ซูบได้ยังไง ก็สองคนนั่นมัน อะไรครับ พี่ว่าพี่ไม่เล่าดีกว่าเนาะ ก้านรู้สึกอายๆจากที่ร้องไห้มาก็หน้าแดงๆ และเขินอายไปหมด จากนั้นไม่นานแรมก็โทรมาหาและเช็คอยู่เรื่อยๆ กายอมยิ้มเมื่อเห็นการรับโทรศัพท์ของแรม คุยไปคุยมาก็วางสายซะอย่างนั้น ไอตอนที่เขาจะไปก็ร้องไห้ซะใหญ่โต กายมองหน้าอย่างงงๆ แต่ก้านก็ยิ้มให้ พร้อมกับเล่นเกมในมือถือหน้าตาเฉย เอาสิ พี่ก้านนี่ร้ายใช่เล่น